ตอนนี้เวลา
5 โมง
5 โมงตรง เรากำลังจะไปขึ้นรถที่บขส ครับน้องทิว อันนี้สารถีกำลังจะไปประกวดหนัง เมืองแคนครั้งที่ 7 เดี๋ยวขึ้นรถก่อนแค่นี้แหละไม่มีหรอกอยู่บนรถ ก็อยู่บนรถแค่นั้นแหละ รถก็โคตรดีแล้วนะ ใช่ เลยครับเซอร์ไพรส์ครับ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มกว่าเราเลยสารคามมาเราเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ครับ หนึ่งวัน หนึ่งวันพันเหตุการณ์ครับ ก็ รถ ไอ้คัน มันตัดหน้า เขาจะยูเทิร์นตัดหน้า ก็เลย เรียบร้อยครับ เดี๋ยว ก็คงต้องรอรถ อีกคันหนึ่งหรือไม่รู้จะลงเอยยังไงอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรอดูกัน ให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เข้าไป มันจริงๆ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีตำรวจ ก็พอดีคนด้านหน้าเขาจะต้องไปเป็นพยาน ก็เลยจะต้องมารออีกนิดนึง เสียเวลาอีกตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม 22เรายังไม่ถึงที่พักเลยเรายังอยู่ในสารคามอยู่เลย ก็ เป็นยังไงก็รอดูกันไป
แต่วันนี้ไป
เวลา 5 ทุ่มกว่าแล้ว เหมือนจะเคลียร์เสร็จแล้วแหละ รถกำลังออก จะถึงที่พักเดี๋ยว อัปเดตอีกที ครับ ตอนนี้ถึงขอนแก่นแล้วก็ กำลังนั่งไปเข้าห้องน้ำแล้วก็หารถ ไปโรงแรม เมื่อกี้ไปแท็กคุยกับแท็กซี่โดน ชาร์จไปเบาๆ150ก็เลยว่าเอองั้นหาแกร็บดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้เข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวไปหาแกร็บอีกที โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วประมาณเที่ยงคืนกว่า แล้วก็ได้แท็กซี่ กดแบบมิเตอร์ ประมาณ 80 บาท ครับผม ก็ถึงที่พักแล้ว นีโอ โฮเทลครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ต้อง ตื่นไปฟังผลกันอีกที ซึ่ง ถ้าเกิดเข้ารอบก็คงจะอยู่ต่อ ถ้าไม่เข้ารอบก็คง หาทางกลับบ้าน ครับผม ก็ยังไงเข้าว่ากันเจอกันอีกทีตอนเช้า มอวนกลายเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งแห่งจักรวาลเลย ครับตอนนี้เราอยู่ที่มข.แล้วเมื่อคืนลืมเล่า1 วันพันคอนเทนต์ นอกจาก รถบัสชน ขึ้นแท็กซี่ มอเตอร์ไซค์ปาดหน้าแท็กซี่อย่างเงี้ย
นึกว่าอยู่กรุงเทพ
แล้วมอเตอร์ไซค์ไม่หาเรื่องแล้วก็นึกว่ามึงอย่าจอดนะมอเตอร์ไซค์ ก็ไม่จอดก็แค่ด่าเสร็จแล้วก็ไป ทีนี้ จะล็อกอะไรนะ เช็คเอาท์อีกคืน ไม่ได้ที่เต็มสักพักหนึ่งอ่ะหอบของลงมา หอบของลงมา พนักงานเรียกอ๋อพอดีคนที่จองไว้ยกเลิกค่ะอ่ะเลยอยู่ต่อเช
ชั้นไหนนะสาม
ชั้น3จ้ะมันต้องขึ้นทางไหนพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปรีบไป
ถ้าจะลิฟต์อยู่ไหนนี่ก็อ๋อนี่ไง ดวงสมพงษ์คันนี้มันต้องเข้ารอบกันมั้ง
เข้าชิง ชนะเลิศ เข้าชิงชนะเลิศในรอบต่อไป ซึ่งใน6ครั้งที่ผ่านมาเราได้รับเสียงตอบรับ
ท่านผู้ช่วยอธิการบดีครับเชิญครับเชิญครับอาจารย์อุ๋ยนะครับเชิญครับ
หมอว่าจันทร์ เป็นแม่หมอชาวลาว ในสมัยก่อน ชาวบ้าน
ตลาดบ้านแรกของแท้ เจอสำเนียงอีสานเจอของไทย
ตั้งแต่น้องไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยมันก็หายไปเลย
ไอ้โทนซอยข่อยแหน่
มันเป็นผีห่ากาลกิณี
ท่านจะปกป้องเรา
มันเป็นของจัญไร
ท่านจะปกป้องเรา ท่านจะปกป้องเรา
ก็ เพิ่งดู teaser จบไป 70 ทีม เรียกได้ว่ามีแต่ทีมตึงๆ แต่เราก็ดีใจนะที่ได้เห็นแบบ คนมาทำหนังมากขึ้น
อืมคุณภาพ
คุณภาพ
มากๆคุณภาพสูงมาก
คือ อาจจะด้วยความใช้คำว่า มันเข้าถึง production มากง่ายขึ้น
ๆอาจจะ
อุปกรณ์ support มากขึ้นมันเลยทำให้แบบ คนกล้ามาทำปีนี้อะไรเยอะเยอะมาก
บางทีมเขาก็แบบมาหลายปีแล้วเขาอาจจะมีประสบการณ์มากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ก็รอลุ้นเอาว่าจะได้ไหมไม่ได้ก็ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรถือว่า
ถือว่าไม่ชิมลางแล้วกัน
มาหาประสบการณ์
อันนี้มันก็ เพราะปีที่แล้วเราส่งแต่เราไม่มา
ใช่วันนี้ปีนี้ก็คือเป็นปีแรกเลยที่เรามาลองดู
เพราะเรา ปีนี้คือ ก็ลองดูแล้วกันเดี๋ยวรอฟังผลอีกทีตอนบ่ายกินข้าวก่อน ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่ากำลังรอฟังผลประกาศก็เดี๋ยวยังไงจะมา อัปเดตกันอีกที ก็มาลุ้นเอา ว่าเราจะได้หรือไม่ บล็อกนี้อาจจะจบในพริบตาไม่หรอกรอดู
อ่ะโอเคถ่ายเสร็จหยุดนิ่งก่อนนะครับ อยากให้พี่ปัดได้พูดอะไรกับไม่แน่ใจว่า
กลับมาที่ห้องพักโดยไม่ต้องสืบครับว่าผลเป็นยังไง ก็คือ ไม่ได้ ก็นะ ไม่ได้ประกวดนานไม่ใช่ประกวดไม่ได้มาออกพื้นที่ประกวดนานมันก็ประมาณนี้แหละแต่ก็เข้าใจ ด้วยจริงๆอยากพูดเยอะเกี่ยวกับโครงการแต่มัน นั่นแหละก็ตามที่เขาตัดสินไปแล้ว ละกัน ก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถึงจะไม่มีอะไรตื่นเต้นก็ตามสำหรับในปีนี้แต่ปีหน้าคิดอยู่ว่าจะส่งอีกรอบดีไหมก็ค่อยว่ากันอีกที ก็สำหรับ หนังพาทำก็ จบแล้วสำหรับ EP นี้